กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บัดนี้บ่าวต่ายก็มาฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอา ของฝาก น้องนัดมาให้ อันน่ะ ไปให้เฒ่าแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่ในครัวพู้นแหละจักเพิ่นเฮ็ดกินหยังแหละ เข้าไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วตะเว็นตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้มืดซื่อ เฒ่าแม่จักเพิ่นเฮ็ดหยังกินได้ยินแต่เสียงปาก เข้าไปเบิ่งในครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกินหยังแหน่ อืม มาเห็นเฒ่าแม่ เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดกิน
ไปดีพี่น้อง แกงหอย
อืม
สบายดีป่ะลุง
เพิ่นไปงมหอย
ฮักกะมาแต่หาหอยสิแกงหอย
บิ๊กบูม
สบายดีป่ะลุง
อืม บิ๊กบูมก็ มาเผาอีกเออนี่หอยเพิ่นไปงมมาพ่อพี่น้อง หอยกาบกี้ อันนั้นหอยหยังอันน่ะ
หอยเด็บมาหอยกระปู
อืมหอยกระปุก
เออ
แกงหอยกระปุกอืม อันนี้ก็เป็นหอยคือกันพ่อพี่น้องเอ้ย
มันมาให้เบิ่งแน่
อืม หอยเพิ่นเห็น
เช้าขึ้นไปเบิ่งแม่วิว
อืม หอยก็สิประมาณนี้แหละ นี่พ่อพี่น้อง หอยกระปุ่มคล้ายๆคือหอยแครงแต่ว่า มันสิหน่วยสีดำพ่อพี่น้องเอ้ย
ยายก็ได้ทั้งหน่อไม้ มาแกง
อืม
ยายไปหาหอย
ถ้าแม่เพิ่นไปเอาหอยไปงมหอย
เออได้ทั้งหน่อไม้
ไปงมกับไผนี่
ไปงม กับน้องวิว
อืมหน่อไม้ก็ได้
แมน
หน่อไม้ก็ได้หอยก็ได้ อันนี้อันนี้เป็นของฝากบ้านป่าพ่อพี่น้องเอ้ย น้องนัดเพิ่นเอามาฝากเพิ่นว่า ผัก
พอดีสิใส่แกงหอย
อืมถ้าแม่เพิ่นว่าพอดีสิใส่แกงหอยเพิ่นว่า
ผักบัวทั้งลุมได้ไหม
เออเอาเอาไปใส่ละมาใส่ลูก
อืมน้องบิ๊กบูม แกงหอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมนูแกงหอยถ้าแม่เพิ่นฝีมือถ้าแม่
อุ้ย ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยหนาวกินเป็น
เฮาก็ บ่ได้มาหลายมื้อหลายเว็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้มามื้อนี้ อืมแกงหอยก็พดบวกๆเลย
<laughs> แกงหอย
ป๊าดติโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่แซ่บขนาดเลย อืม โอ้ผักเฒ่าแม่เพิ่นหว่านไว้ก็ ขึ้นเลยเนาะ
เอองามแล้วพักอยู่หน้าก็ให้งามอยู่ให้หน้าโอ้
มื้ออื่นเช้าเราสิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสวนครัวเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักงามส่ำใดแหละจักส่ำใดแหละเราก็ยังบ่ได้เห็น ถ้าแม่เพิ่นก็สิใส่ผักบั่วลงไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บั่วเพิ่นก็บ่ได้ยากอันน่ะใช้มีดเอามือเด็ดเอาโลด
โอ้ยผู้ร้านพี่น้องเอ้ย
อืม อืม น้องสันติ มาแต่ไสน้องสันตินี่
บายดีปะลุง โต๊ะที่เหลือก็สิแอนคันบ่าตายเมื่อมื้ออื่นก็สิเอาไว้ผากเมื่อให้ยายจื้นขัว
อืม ยายเจิ้นเพิ่นบ่เคยกินดอกเห็นว่า หอยแบบซี้ อืมถ้าแม่เพิ่นใส่ผักลงไปเรียบร้อยบัด พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ อืม อ่าน้องบิ๊กบูม
โอ้ยก็เรียกว่าบ่าวตายที่บ่มามื้อนี้ก็ มาแต่แกงหอยบ่ได้เห็นนอดบ่าวตาย
น้องบิ๊กบูม น้องบิ๊กบูมอยากได้เงินบ่ ฮะ โดยเหรอวะ อืม อยากได้เงินแหละขอบใจป้าลุงเด้อ เออ
หาฟงฟงลูกฟงพอ
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปรุงแล้วเรียบร้อยบัดนี้อากาศก็หนาวๆสิได้สิได้กินแหละบัดนี้
อ่า เอาอันนั้นมา เอาอัน เอาหมอมาต้มหน่อไม้ไว้ลูก
อืมข้างหม้อต้มหน่อไม้เนาะ
แม่น ต้มหน่อไม้ย่านมันแข็งพี่น้อง
เราเอาผักมา
ปอกแล้วเลยก็ต้มเนี่ย
เราเอาผักมาก็พอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอดีใส่แกงหอย
พอดีใส่แกงหอยเลย น้องบิ๊กบูมก็มาผิงไฟนำ
น้องวิบุ้งก็มาแต่งมหอยน้ำไม่เถา
โอ้ทางนั้นก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมใกล้สิมืดแล้วตะเวนตกดินแล้ว ตอนนี้ก็ต้มหน่อไม้ เพิ่นสิต้มหน่อไม้ต่อ
ยายไปงมหอยไม่ยั้งยายก็เอาเห็นแหละกะ
หน่อไม้ยามแล้งคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหายากบ้านเรา แต่ก็พอได้กิน หากินหาอยู่หากินตามธรรมชาติวิธีการทำมาหากินบ้านเราก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นพ่อบ่ได้ชื่อพี่น้อง
เขาบ่ได้ซื้อบ่ได้หา
แม่นยังก็มีแต่แนวแพงๆเนาะชิ้นงัวชิ้นควายก็โลหนึ่งสี่ห้าร้อยบาทก็เอาเงินในใจมาซื้อ กินแกงหน่อไม้กินมกหน่อไม้นี่แหละแกงหอยแกงปลานี่แหละ
แม่นแหละ อือ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วิถีบ้านบ้านเราก็สิแบบซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หรูหรามากมายอิหยังดอก ทำมาหากินกันไป
เอาอันนั้นเด้อนะเอาขึ้นไปตักกินเขา
อื
เทิงเรือนผู้ลูก
ม น้องบิ๊กบูมน้องเต่าไปไสน้องบิ๊กบูม
เรือน เมือเลย
น้องเต่าอยู่เฮือน อืม
น้องบุญบุญอยากได้บทเงิน โดยแล้ววะ โดย อืม
โดยเป็นนะ
โดยเป็นโดยดูลูก
โดย
อืม
ขอบใจปะลุง
บายปลุง
อืม เก่งน้องภูมิ
อืมน้องวิบูลย์เป็นหยังคือตาแดงอะนะ
หมุดหน้า
อ๋อน้องวิบูลย์ไปงมหอยนำพ่อเฒ่า
หมุดหน้ามือตา
งมหอยนำพ่อเฒ่าเลยมื่นตาชนะเพิ่นมุดน้ำแล้วเพิ่นมื่นตามันก็เลยตาแดง น้ำเข้าตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม สิได้มามื้อนี้ก็พอดีกินแกงหอยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอยกับกี้นี่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ้ยขันจักว่า
อืม
ตายมาจะเอามา
อันนี้คือหอยหอยกับกี้พ่อแม่พี่น้อง หอยกับกี้บ้านเรา นี่ ส่วนหลายสิมักอยู่ตามตอตามขอนตามหยังตามตอตามขอนในเซแหละพ่อแม่พี่น้อง
ทำอนาหามอันมันอันเขาจะได้ซื้ออัน
อยู่ในแม่น้ำเซ
เสียว่าบาทอันนั้น
หอยนี่มันสิมักอยู่
มันเลยเอาใส่ตู้เด้อ
แต่ว่าตัวนี้มันก็อยู่น้ำลึก
มาลูก
น้ำลึกเพียงเอิกเพียงคอพู้นแหละ ประมาณนี้ตัวนี้ในขอนในหยังมันก็สิมีในตอไม้
สี่กุลูกกระเด
แต่กินก็แซ่บคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรางมไปมันสิเห็นมันเสียบอยู่ในดินมันสิเสียบอยู่ประมาณเพียงนี้แหละ ว่าตะกี้เราก็ไปงมกับเอื้อย
เอาขึ้นไปกินเทือนบ่ลูก
ไปงมมาขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนตะกี้ เราไปงมมาขายกับเอื้อย อัน มื้อหนึ่งได้อยู่ห้าพันกีบ ห้าพันกีบ เอื้อยเอื้อยหาได้ห้าพันกีบน้องก็ได้อยู่สองพัน ตะกี้เรายังน้อยครับไปงมมาขายอากาศก็หนาวหนาวลงน้ำลึกก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหนาว ต้นลงไปงมเอาได้ ได้ประมาณกำมือหนึ่งก็ขึ้นมาพิงไฟ อยากได้เงินตะกี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหา หาหน่อไม้กับกับเอื้อยกับแม่น้องแพรนั่นแหละ หาหน่อไม้มาขาย มื้อหนึ่งก็ได้อยู่สิบพันกีบตะกี้เราไปหากับแม่น้องแพร พอได้ซื้อของกินแป้งนัวเกลือแป้งนัวแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หามา หามาขายคันว่ายามใบไม้โปร่งใหม่ก็ไปหาเก็บขี้เหล็กมาขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็ได้สิบสองสิบสามพันเราไปหากับเอื้อย เราเป็นผู้ขึ้นนะก็เอื้อยเป็นผู้ขึ้นแล้วก็เราก็เป็นผู้เก็บเก็บแล้วก็เอามาต้ม ต้มแล้วเอื้อยก็ไปขาย มื้อหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณสิบสองสิบสามพันนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยเนาะแต่กี้
หลายแหละ
ได้สิบสองสิบสามพันนี่ก็โอ้ยดีใจหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดมขึ้นลูก
ถ้าแม่เพิ่นต้มหน่อไม้ไว้
ขึ้นไปกิน
ต้มคันเฮาปลามันเมียนมันก็สิแก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาค่ำ
อืมมาค่ำเพิ่นว่า
ไปจนเพลเลยจากไหนไปมาเลยค่ำ
อืมไปกินข้าว
ไปขึ้นเขา
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลุงมากินข้าวกับน้องบิวเลย
อืม บิ๊กบูมก็มากินนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลาลุงกินข้าว
เอิ้นไปลุงไหม กินข้าวน้ำน้องบูมเด้อปลาลุง ข้าวน้ำร้านบูมเด้อ มาบัวน้องดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่สุขทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาไปทางนั้น
แต่มาฮอดเรือนฮอดซ่านก็ค่ำหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีได้มากินข้าวกินน้ำรวมกับทำให้ผมยังมาอีก
กินข้าวกับแกงหอยพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวแกงหอยเด้อ
ยัง ยังเข้ามา
กินข้าวกับแกงหอยนำกันเด้อ
แซ่บ อาหารบ้านนอกบ้านนาครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม
กิน ฮ้อน
เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาคควรเนาะสิได้ลาก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่
สบาย
สบายดี
พี่น้อง
ดีป้าลุง
ปะลุง